สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาพูดนะครับว่าทำไมนายกนะครับถึงถูกปรับ หกพัน บาท ไม่ใช่ สองหมื่น บาทนะครับในกรณีที่ไม่ได้ใส่แมสนะครับก็จากที่เรารู้กันนะครับเมื่อวานก็เป็นไวรัลกันไปนะครับว่านายกถูกปรับไป หกพัน นะครับคราวนี้ก็จะมีคอมเมนต์มาถามใช่ไหมว่าเฮ้ยมันต้องถูก สองหมื่น เนี่ย สองหมื่น เนี่ยทำไมไม่ สองหมื่น เฮ้ยใช้เส้นใช้อำนาจหรือเปล่านะครับโอเคครับคราวนี้เราดูในแง่กฎหมายนะครับในแง่กฎหมายเนี่ยถ้าเกิดเข้าไปอ่านจริงๆนะครับเขาเขียนว่าถ้าเป็นครั้งแรกเนี่ยถูกปรับสูงสุด ที่ หกพัน บาทครั้งที่สองนะครับถูกปรับสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครั้งที่สามครับถูกปรับสูงสุด สองหมื่น บาทนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับเป็นเรื่องของสิ่งที่เรียกว่าการสื่อสารที่ผิดพลาดนะครับก็คือว่าเขาบอกว่าเฮ้ยโทษปรับสูงสุดไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับหรือว่าปรับ สองหมื่น บาทไปเงี้ยดันไปเอาอันสุดท้ายขึ้นมาก่อนครับประชาชนก็เลยเข้าใจว่าเฮ้ยอ๋อทุกเคสเนี่ยมันปรับ สองหมื่น บาทนะครับแต่ในเคสเนี้ยนายกไม่ได้ใช้เส้นนะครับก็คือว่าต้องถูกปรับไปเต็มๆ หกพัน บาทรวมถึงนะครับถ้าเกิดใครเคยเจอกรณีเนี้ยเป็นครั้งแรกนะครับในกฎหมายก็มีข้อยกเว้นนะว่าคุณอาจจะไม่ต้องจ่ายแบบ หกพัน แบบนายกก็ได้นะครับอาจสมมติพี่อั้นเดินออกไปปุ๊บอ้าวเฮ้ยลืมไปฮอดมาอ้าวคุณตำรวจว่าอ้าวพี่อั้นเอามา หกพัน นะครับพี่อั้นสามารถนะครับใช้สิทธิอนุโลมได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดในตามกฎหมายนะครับ คุณตำรวจนะครับสามารถอนุโลมนะครับลดได้นะครับสูงสุดนะครับหนึ่งเหลือหนึ่งในสามพูดง่ายๆคือปรับได้สูงน้อยที่สุดอ่ะ สองพัน สูงสุด หกพัน นะครับซึ่งมันจะต้องมีมูลเหตุนะครับแห่งการลดหย่อนนะครับอย่างเช่นว่าเฮ้ยในเรื่องของอายุนะครับเรื่องของสุขภาพเรื่องของพฤติกรรมนะครับเรื่องของอาชีพนะครับอะไรเงี้ยมาเป็นส่วนลดนะครับแต่ว่าก็จะต้อง ไม่ต่ำกว่าหนึ่งในสามก็คือถ้าครั้งแรกอ่ะอยู่ในระหว่าง สองพัน ถึง หกพัน นะครับแต่ถ้าเกิดคนบางคนบอกว่าไม่พอใจอ่ะอย่างเช่นว่าให้เดินไปปุ๊บเฮ้ยไม่พอใจอ่ะถูกปรับ หกพัน บาทไม่ยอมนะครับเรามีสิทธิ์ไม่ยอมตำรวจก็จะทำเรื่องไปถึงศาลนะครับแล้วให้ศาลพิจารณาว่าเฮ้ยจะต้องเท่าไหร่ดีมันก็จะอยู่นะครับใน สองพัน ถึง หกพัน นะครับในกรณีครั้งแรกนะครับโอเคครับอันนี้ก็เป็นสาระความรู้ของคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ